สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์เปอร์โย 305 ทะเบียนกไก่ต่อเต่า 4125 สุพรรณบุรีนะครับ คันนี้ได้ตัวถังเดิมสีเดิมนะครับ ล้อก็เดิมนะครับ รูปทรงยังดีนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับคันนี้ ผมทดสอบขับมาจากอยุธยาถึงกาญจนบุรีปกติดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมดูด้านในนะฮะ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ นาฬิกาเดิมตรงกลางยังเดินอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับแอร์หนาวเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับคันนี้ได้คาบูใหม่ด้วยครับเป็นคาบูญี่ปุ่นประหยัดดีนะครับ เดี๋ยวไปลองขับขี่กันดูครับ เกียร์ถอยนะครับ พวกเข็มไมล์ต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับ เบรกก็ยังดีนะครับ แอร์ก็ยังหนาวนะครับคันนี้ หารถยนต์ราคาประหยัดคุ้มค่าสักคันไม่ผิดหวังนะครับ ใช้กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้นะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับรถยนต์เปอร์โย 305 คันนี้ สวัสดีครับ